ต่อเนื่องที่เรื่องราวของอดีตตำนานลูกหนังของทีมชาติอาร์เจนตินาล่าสุดเหมือนว่าจะงานเข้าแล้วนะคะสำหรับมาราโดน่าที่เขาไปโพสต์ภาพเป็นโพสต์ที่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
ครับ
ฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งเป็นสัตว์
อ่า
อ๋อ
สงวนก็คือแอนทิโลปเขาบอกว่าสัตว์ชนิดนี้คือตอนนี้หายากมากและปรากฏว่าในรูปนี่เจ้าตัวเป็นคนฆ่าเองด้วยนะคะ
อ่า โอ้โหดูหลักฐานคาตาคามือเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้มืออีกมือหนึ่ง
ครับ
<laughs> นอกจากถือแอนทิโลปแล้วยังถือปืนไรเฟิลอีกด้วย
โอ
นะครับแล้วก็หน้าตาดูมีความสุขมาก
้
ค่ะ
นะครับ
ครับ แอนทิโลปถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับจากการสำรวจพบว่ามีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ตัวในอเมริกาใต้
อ่า
และบางส่วนนี่คุ้มครองขออยู่ในความคุ้มครองของเจ้าหน้าที่สวนสัตว์นะครับมาราโดน่านี่เพิ่งที่จะวางมือจากวงการฟุตบอลไปไม่นานนี้นะครับแล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องของหัตถ์พระเจ้าหรือว่า Hand of God นะครับในเกมฟุตบอลโลกกับอังกฤษปี
อ่า
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่ว่าถ้าแบบนี้ต้องบอกว่าเป็น Hand of Devil หรือเปล่า
โอ้โห นี่ครับรูปร่างของแอนทิโลปเนี่ยหน้าตา
ครับ
ค่ะ
คล้ายกวางเนาะ
อ่าคือคือเขาไม่แน่ใจเขาคิดว่าเป็นกวางหรือเปล่าก็เลยไปยิง
อืม
เออ
อาจจะแต่
เออ
อาจจะหรือเปล่าเพราะมัน
ว่าพอพอ
อ่า
มืดด้วย
พอโพสต์รูปนี้ไปนี่แน่นอนเลยเสียงวิพากษ์วิจารณ์นี่ออกมาเลยค่ะเพราะว่าคนรักสัตว์เขาก็บอกว่าไม่เหมาะสมที่จะมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
ครับ อืม
โอ้ไม่เหมาะเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไปยิงสัตว์แบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกวางหรือว่า
ใช่
อืม
แอนทิโลปก็ตามไม่เหมาะอยู่แล้วนะครับอาจจะอาจจะดูว่า
ใช่
อืม
เจตนาเขาอาจจะเป็นกวางหรือเปล่าเพราะว่า
อืมใช่
เป็นลูกนะเป็นลูกของแอนทิโลปแล้วก็มืดด้วย
ครับ
อืม
จากจากการที่เขาล่าสัตว์นี้อยู่ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ
อืม คือถ้าพูดแล้วผมก็แยกไม่ออกแล้วว่าอะไรแอนทิโลปคือเพิ่งมาได้ยินจากข่าวนี้
อ่า
จริง
แหละสัตว์ตัวเนี้ย
เออ
ค่ะ
นะเพราะมันต้องต้องแยกดีๆว่าสัตว์สงวนกับ
กับ อืม
สัตว์ป่าคุ้มครองแล้วก็รวมไปถึง
สัตว์ที่สามารถล่าได้ครับ
สัตว์อะไร อ่าใช่ใช่แล้วครับก็จริงๆแล้วมาราโดน่านี่มีข่าวเช้ามาต่อเนื่องเลยนะ
อืม
อ่า
อืม
สองปีแล้วถ้าใครจำได้เนี่ยโอ้ไป
ครับ
ตบภรรยา
ทำร้ายร่างกายแฟน
อ๋อ
แฟนเนี่ยอายุยี่สิบสี่เจ้าตัวอายุห้าสิบกว่า โอ้โหไม่รู้ตอนนี้เลิกกันหรือยังนะ
ครับ